ครับสวัสดี ตอนเช้านะครับ เดี๋ยววันนี้พอดี ผมจะพาไปดู การเลี้ยงหอยเชอรี่โดยบังเอิญนะครับ <laughs> เขาว่าโดยบังเอิญคือ ผมตั้งใจเนี่ยนะครับกระชังตัวนี้ ตอนแรกตั้งใจว่าจะ เลี้ยงลูกกบเลี้ยงกบนั่นแหละนะครับทีนี้ พอดีผมไม่มีลูกกบช่วงนี้ ก็เลยมีหอยเชอรี่นะครับมันเข้าไปยังไงไม่แน่ใจ เผอิญว่ามันไข่นะครับประมาณสัก เมื่อสัก2 เดือนก่อนครับ แป๊บเดียวทีนี้ พอมาสังเกตแล้ว ปรากฏว่าเต็มเลยนะครับเต็ม ก็อย่างที่เห็นนะครับนี่อย่างที่เห็นอย่างไข่นี่เขาจะ ขึ้นตาม ขอบของกระชังนะครับ กระชังนี้ก็กว้างประมาณเมตร นะครับยาวประมาณ6 เมตรนะครับ ทีนี้เขาก็ออกลูก เยอะแยะทั้งตัวเล็กตัวโตตัวใหญ่นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น เท่าไหร่นะครับ ขยายพันธุ์ได้เยอะมาก ผมก็เลยว่า แสดงว่า อนาคตนะครับถ้าอยากเลี้ยงหอยเชอรี่แล้ว เก็บผลผลิตนะครับหรือจับง่ายๆเนี่ย เลี้ยงแบบนี้น่าจะดี นะครับ อย่างของผมเนี่ยพอดีผมมีฟาร์มหนูด้วย คือหอยเนี่ยนะครับเป็นโปรตีนสูง นะครับของ คนที่เลี้ยง หนูนะครับ แสดงว่าอนาคตเนี่ยถ้าอยากเลี้ยงและจับง่ายในกระชังนั้นน่าจะ สะดวกดีตามที่เห็นนะครับเขาก็ขึ้นมาเกาะ แล้วไข่ แต่มันจะมีช่วงหนึ่งผมเคยสังเกตอยู่ในช่วงที่ถ้าลมแรงนะครับถ้าลมแรง มันจะมีช่วงน่าจะบางปีนะครับช่วงธันวามกราเนี่ยครับถ้าลมแรงเนี่ยไข่เขาจะหลุดนะครับหลุดจาก ตาข่ายที่เราเห็นถ้าจะดีนี่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช้ไม้นะครับอาจจะเป็นไม้ แขวนลงไปนะครับให้มันถึงน้ำให้เขาขึ้นมาไข่ได้นะครับแขวนไว้ตาม ราวที่ทำในการล็อกกระชังนี่แหละนะครับน่าจะ work นะครับแต่ว่าในช่วงนี้มันไม่ค่อยมีลมนี่ทำให้ เขาสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เร็วเร็วมากๆนะครับเยอะด้วยนะครับมหาศาลต้องใช้คำว่ามหาศาลทีนี้อาหาร นอกจากพวกหญ้าสด นะครับพวกใบมะละกอแล้วเราก็สามารถให้อาหารเม็ดได้เลยนะครับอาหารเม็ดอะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็นอาหารเม็ด ปลาดุกนะครับ หรือไม่ก็ปลากินพืชก็ได้นะครับอย่างผมก็จะให้อาหารปลาดุก นะครับทำให้ โตเร็วนะครับโตเร็วนะครับเขากินดีนะครับโตเร็วแล้วก็เลือกเราก็เลือก นะอย่างผมก็จะเลือก นะครับ หอยที่โตนะครับ ไปใช้ในการ ทานเองบ้างนะครับ หรือใช้ในการเลี้ยงหนูนะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้หมดนะครับอันนี้ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ในการ ค้น พบนะครับ การเลี้ยง หอยเชอรี่นะครับ ในกระชัง อันนี้อาจจะประยุกต์ไปใช้กับหอยปังก็ได้ แต่ว่าหอยปังนี่ในการไข่เขาจะ ถ้าจะเลี้ยงในกระชังเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์นะครับ อาจจะเป็น อะไรที่ ลอยน้ำแล้วก็มีลักษณะ ชุ่มน้ำด้วยนะครับอาจจะเป็นกองหญ้าแบบนี้ก็ได้ แต่ว่ามันกองหญ้าแบบนี้มันจะต้องส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำ ส่วนหนึ่งต้องอยู่เหนือผิวน้ำนะครับ ในส่วนของ หอยปังนะครับ แต่ตอนนี้ก็วันนี้ก็คุยกันเรื่องหอยเชอรี่นะครับ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งถ้าจะเลี้ยงในกระชังนี่นะครับ น้ำก็ต้องดีหน่อยนะครับ อย่างของผมพอดีมันโอเคอยู่มันมีน้ำนะครับ มีสระเล็กๆนะครับ ประมาณสักไม่เล็กหรอกครับ ประมาณ2งานนะครับ แต่ว่าข้างบนเนี่ยมันจะตื้นนะครับ ประมาณ50-60 เซนนะครับ แต่ว่าข้างล่างฝั่งนี้มันจะลึกอยู่นะครับ ประมาณ 3-4 เมตร ครับมุมนี้ก็เกือบ5 เมตร ลึกมาก นะครับ โอเคครับ แชร์ประสบการณ์เล็กน้อยสวัสดีครับ